การป้องกันไม่ให้เกิดรองช้ำได้แก่ หนึ่ง การยืด สอง การนวด สาม การบริหาร ท่ายืดเอ็นร้อยหวายและพังผืดใต้ฝ่าเท้า ท่าที่หนึ่ง นั่งเหยียดขาข้างหนึ่งไปข้างหน้า โดยใช้ผ้าคล้องที่ปลายเท้าไว้ แล้วดึงเข้าหาตัว จนรู้สึกว่าน่องด้านหลังตึง ให้ยืดค้างไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาที ทำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่สอง ยืนหันหน้าเข้ากำแพง ใช้มือยันกำแพงไว้ โดยถอยเท้าที่ต้องการยืดไว้ข้างหลังประมาณสองก้าว และย่อเข่าด้านหน้าลง โดยไม่ให้เข่าเลยปลายเท้า ให้ขาด้านหลังเหยียดตึง และส้นเท้าติดพื้นตลอดเวลา ยืดจนรู้สึกว่าน่องตึง ให้ยืดค้างไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาที ทำ สามถึงห้า ครั้ง ท่าที่สาม ทำต่อจากท่าที่สอง โดยเปลี่ยนเป็นงอเข่าขาที่อยู่ข้างหลังเล็กน้อย โดยที่ส้นเท้ายังติดพื้น จนรู้สึกว่าน่องส่วนบนตึง ยืดค้างไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาที ทำ ห้าถึงสิบ ครั้ง นั่งห้อยขาลงพื้น โดยนำเท้าข้างที่มีอาการปวด วางพาดบนหน้าตักขาอีกข้าง ใช้มือจับบริเวณนิ้วเท้าให้กระดกขึ้น ให้รู้สึกตึงบริเวณใต้ฝ่าเท้า ยืดค้างไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาที ทำ ห้าถึงสิบ ครั้ง การนวด ท่าที่หนึ่ง นั่งวางฝ่าเท้าบนลูกเทนนิส จากนั้นคลึงไปมาใต้ฝ่าเท้า จนรู้สึกว่าพังผืดใต้ฝ่าเท้าคลายตัว ท่าที่สอง นั่งห้อยขาลงพื้น โดยนำเท้าข้างที่มีอาการปวด วางพาดบนหน้าตักขาอีกข้าง ใช้มือกดบริเวณฝ่าเท้า ตั้งแต่ส้นเท้าไปถึงปลายเท้า ทำ สิบ วินาที การบริหาร ท่าที่หนึ่ง ยืนหาที่จับให้มั่นคง กระดกปลายเท้าขึ้น จากนั้นยกส้นเท้าขึ้น ทำสลับกัน ยี่สิบ ครั้ง ทำสามรอบ ท่าที่สอง วางฝ่าเท้าบนผ้าขนหนูหรือกระดาษหนังสือพิมพ์ จากนั้นขยุ้มนิ้วเท้าแล้วปล่อย ทำ ยี่สิบ ครั้ง ทำสามรอบ